สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่หายกันไปนานมากนะครับ โอเค วันนี้นะครับ ผมจะพามาเปลี่ยนอาชีพ Gunslinger กันนะครับ ซึ่งอาชีพนี้เปลี่ยนไม่ยากครับ เปลี่ยนง่ายมากนะครับ ก็คือก่อนจะเปลี่ยนนะครับ ผมจะให้ทุกคนนะครับ เตรียมของ สี่ อย่างนะครับ นั่นก็คือชิ้นแรกนะครับ ก็จะมีนะครับ Green Herb นะครับ อันนี้ให้เราติดเอาติดไป สาม ชิ้นนะครับ Green Herb นะครับ ก็ drop จากเจ้าตัว Fabry นะครับ หรือว่าหนอนเขียวนะครับ ตรง map ล่างพรนั่นเองนะครับ แล้วก็ milk หนึ่งขวดนะครับ ก็คืออันนี้เราสามารถเข้าไปเก็บได้ที่ map Orc Village นะครับ ก็คือมันจะมี drop จากเจ้าตัว Orc Baby นะครับ ก็หาได้ง่ายมากนะครับ เช่นกันนะ ส่วนใหญ่คนก็จะไม่เก็บกัน เราก็เข้าไปเก็บได้ครับ ถ้าเกิดเราตีไม่ไหวนะ เข้าไปเก็บได้นะครับ โอเค แล้วก็ชิ้นที่สามนะครับ ก็คือ trunk นะครับ นั่นก็คือไม้แท้นั่นเอง ซึ่งไม้แท้อันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปตี willow เนี่ย มันจะ drop ยากมากนะครับ แนะนำให้ไปซื้อที่เมืองอันเบอร์ตานะครับ จะมีคนที่เขาตั้งร้านขายอยู่แถวแถวคาฟานะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ก็อันที่สี่นะครับ อันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น mushroom spore อันนี้ก็ drop จากเจ้าตัวสปอร์ได้เลยนะครับ ก็จะอยู่ทางขวาของเพยอนนะ map map สปอร์นะครับ อันนี้ก็หาไม่ยากครับ เราจะเดินเข้าไปเก็บเลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะไปตีสปอร์ก็ได้นะครับ drop ไม่ยากนะครับ อันนี้ mushroom spore นะครับ เราก็ให้ติดมาทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกนะครับ ทุกคนต้องอัพ skill point นะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่ครับ basic skill ตรงนี้นะครับ ให้เต็ม เก้า นะครับ อัพไปเลยนะครับปึ๊บ โอเคนะครับ แล้วก็มาที่เมืองอีซูดนะครับ เราก็เดินขึ้นไปที่ Academy ข้างบนนะ เราจะไปหา เอ็น พี ซี เปลี่ยนอาชีพ Gunslinger กันนะครับ เอ็น พี นิดนึงครับ โอเค เรียบร้อย อ่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ขึ้นบันไดมาทางขวานะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปด้านบนนะครับ เราจะเจอห้องที่เขียนว่า Gunslinger อ่ะเลยเลยเลยเนี่ยฮะ ตรงนี้ฮะ นี่ครับ ไม่เลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ โอเค ก็เดินเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ลูซ่านะฮะ โอเค ก็คุยไปนะครับ กด enter ไปนะครับ แล้วก็ให้เลือกที่เปลี่ยนอาชีพ Gunslinger นะครับ กด next ไปนะครับ แล้วกดส่งเข้าไปปุ๊บ อ่านะครับ เราก็จะถูกส่งมาที่ เปลี่ยนอาชีพของ Gunslinger ก็คือเมือง Inblock นั่นเองนะครับ เราก็คุยกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Master Miller ก่อนนะครับ คุยไปนะครับ กด Enter ไปนะฮะ แล้วก็เลือกว่าข้าอยากเป็น Gunslinger แล้วก็ เยี่ยมลุยเลย Enter ไปครับปั๊บเรียบร้อยครับ แล้วก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ อย่าเพิ่งกด B Wing กลับเมืองนะ เราเราก็คุยกับตัว อ่า เอ็น พี ซี Master Miller อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เขาก็จะส่งเราไปยังเมืองเพยอนนะครับ ก็กดเลยนะครับ ไปยังเพยอนเดี๋ยวนี้ เมื่อเรามาถึงเมืองเพยอนแล้วนะครับ ก็ให้เราเดินมาทางขวานะครับ ทางขวาจะมี เอ็น พี ซี ตะลุงอยู่คนหนึ่งนะ เดินมาเรื่อยครับ จะอยู่ประมาณตรง ตรงนี้ อ่า เนี่ยครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า White Blue Horn นะครับ ตัวนี้ก็คุยกับลุงไปเลยครับ แล้วลุงเขาก็จะให้เราหาของนะครับ แต่ว่าเราเตรียมมาทั้งหมดแล้วก็ ง่ายครับ บอกเลยว่าง่ายมาก ปึ๊บ นี่ครับ Green Herb สามนะครับ Milk หนึ่งนะครับ แล้วก็ Trunk หนึ่ง รวมถึง Mushroom Spore สามนะครับ ก็ให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี ชื่อว่า White Blue Horn นะครับ ตัวนี้คุยไปเลยนะครับ ก็จะเป็นการส่ง quest นะครับ แล้วกดคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอ็กไปนะครับ เรื่อยๆนะ ปึ๊บ อ่ะ มันจะมีข้อความขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น milk หนึ่งขวด นั่นก็คือเขาต้องการให้เราไปหานมมาหนึ่งขวด คืออันนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย เราก็กด คุยไปนะครับ ปึ๊บ เรามีอยู่แล้วใช่ไหม เราเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการ ส่ง quest เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เขาก็จะเก็บ milk เราไปนะครับ แล้วก็คุยอีกทีหนึ่งนะครับ เราให้เลือกที่รบกวนด้วย อ่า นะครับ เขาก็จะส่งเรามาที่ ห้องเปลี่ยนอาชีพนะครับ แล้วก็ให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี Master Miller ก่อนนะครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ การเปลี่ยนอาชีพ Gunslinger นั่นเองนะครับ เราก็ได้เป็นมือปืนแล้วนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เราก็กด B Wing นะครับ กับเมืองที่เราเซฟไว้ได้เลย ก็จบกันไปนะครับสำหรับการเปลี่ยนอาชีพ Gunslinger นะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ แค่เราเตรียมของให้ครบ แล้วก็ไปลุย quest ได้เลย แค่นั้นจบเปลี่ยนได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย